สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรี จัดพิธีมอบใบประกาศเกียรติบัตรให้กับผู้อำนวยการการเลือกตั้ง และคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่ 1-3 ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรี เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรี นายเดชาจันทกิจ ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรี ได้เป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศเกียรติบัตรให้กับผู้อำนวยการการเลือกตั้งและคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่ 1-3 ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรี เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทั้งนี้จากการเลือกตั้งที่ผ่านมาอาจมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้าง ตามสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน แต่ก็สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี และการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้อำนวยการการเลือกตั้ง และคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งทั้ง 3 เขตของจังหวัดจันทบุรี ที่ได้เสียสละเวลาและกำลังกายในการช่วยเหลือสนับสนุน โดยปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมการการเลือกตั้ง และผู้อำนวยการการเลือกตั้งทำให้การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรี จึงได้จัดพิธีมอบใบประกาศเกียรติบัตรขึ้น เพื่อเป็นการเชิดชู และเป็นเกียรติประวัติแก่ผู้ที่ทำหน้าที่ดังกล่าว โดยมีผู้เข้ารับใบประกาศเกียรติบัตรจำนวนทั้งสิ้น 18 รายค่ะ